สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราจะมา ซ่อมเครื่อง ปั่นน้ำผลไม้นะครับ อาการก็คือเสียบ ปลั๊กไฟแล้วไม่หมุนนะครับ เราจะมาดูกัน ขั้นแรกก็ วัด โอห์มที่ขั้ว ลายนิวตันก่อน
เอาไปไหน
ชวนชมเอาไปซ่อน ไว้
ตอนนั้น
ครับอยู่โอห์มนะครับ ไม่ขึ้นนะครับเพราะยังไม่เปิดอยู่ที่เบอร์0อยู่เดี๋ยวจะเปิดที่เป็น เบอร์1ก็แล้วกัน เบอร์1จะขึ้นไหม เบอร์1มิเตอร์ขึ้นเป็นเมกโอห์มนะครับ เมกโอห์มนี้ ไม่ชัด ว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเบอร์2เบอร์2มันเป็นโอห์มเบอร์ speed เร็วๆ ไม่ชัดเลย วางใหม่ไม่ชัดไม่ชัด โอเคชัดแล้วเบอร์2นะครับ เบอร์2ไม่มีลูกมือเลยวันนี้ ลูกมือรดน้ำต้นไม้อยู่ <laughs> เบอร์2ขึ้นที่18โอห์ม18โอห์มนี้ไม่เสียนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลอง test เสียบปลั๊กไฟดู ว่า หูกล้องหลอกหรือเปล่าเนี่ย มันต้องเสีย3ขวดนะเนี่ยค่าเช็ค <laughs>
ก็ไม่เอาตัวนั้นไปทดลองด้วยนี่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊ก test กัน จะบิดไป0ก่อนนะครับ
อาจจะเครื่องมันร้อนแล้วมันก็น็อก
ปลั๊กแล้วทีนี้จะ test นะครับ ลอง manual ดูก่อน โอ้โห หมุนอย่างเร็วเลยคุณครูกล้องหลอกแล้ว วันนี้ต้องมาเสียค่าคายแล้วตามขวดวันนี้
สองสอง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งโอเคนะครับ เบอร์สองโอเค วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ โอ้วันนี้ ผู้ช่วยไม่มาช่วยจับเลย รดน้ำต้นไม้สบายใจครับสวัสดีครับ